เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์จริง ของคุณหมวย นำมาถ่ายทอดให้กับพวกเราได้ฟังกัน คุณหมวยเล่าให้ฟังว่า เรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมด เกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีก่อน น้องเป็นคนจังหวัดลำพูน แต่เนื่องด้วย ทำงานอยู่ต่างจังหวัด นานๆ ถึงจะได้กลับไปเยี่ยมบ้านสักทีหนึ่ง ทำให้เรื่องบางเรื่องในหมู่บ้าน น้องอาจจะยังไม่รู้ ครั้งหนึ่ง น้องกลับบ้าน เวลาสักประมาณ 2 ทุ่ม ทำธุระต่างๆเสร็จ เตรียมตัวที่จะขึ้นไปนอน ลักษณะของบ้านน้อง จะเป็นบ้านไม้2 ชั้น โดยที่ห้องนอนของน้องนั้น จะมีหน้าต่าง2 บาน เตียงในห้องนอน ตั้งอยู่ติดกับหน้าต่างดังกล่าว หากนั่งลงบนเตียงนั้น จะสามารถ ก่อนหน้าต่าง และมองออกไปข้างนอก ได้อย่างชัดเจน บ้านเรือนของผู้คนในละแวกนั้น ไม่มีรั้วรอบขอบชิด ทุกหลัง จะอยู่ติดถนนเรียงๆกันไป บ้านของน้อง ก็ตั้งอยู่บนซอยที่ว่านั้นเช่นกัน คืนนั้นเอง ขณะนอนหลับได้สักพักหนึ่ง ท่ามกลางความเงียบสงัด ในย่านชนบทที่แม้แต่เสียงแผ่วเบาก็ฟังดูชัดเจน เสียงร้องไห้ ดังลอยมาจากนอกหน้าต่าง น้องนอนฟังอยู่สักพัก จึงลุกขึ้นดู ตรงข้ามหน้าต่างข้างเตียงนั้น เผยให้เห็นใครบางคน ยืนหันหลัง ร้องไห้อยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ตรงข้ามกัน น้องรู้ได้ทันทีว่า นั่นคือ พี่ฝน ลูกสาวเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามนั่นเอง ซึ่งพี่ฝน ได้มีครอบครัว และแยกย้ายไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง ห่างออกไปอีกหนึ่งบ้าน แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่า เหตุใด พี่ฝน จึงออกมายืนสะอึกสะอื้น กลางดึกแบบนี้ แถมคนในบ้าน พ่อแม่ ยังปิดประตูเงียบเชียบ ไม่มีใครออกมาดูดำดูดีกันเลย และแล้ว น้องก็เฝ้าดูเหตุการณ์ต่อไปอีกพักหนึ่ง จึงตัดสินใจ ร้องทักขึ้นว่า พี่ฝนพี่ฝน พี่ฝนร้องไห้ทำไมคะ พี่ฝนค่อยๆหันหน้ามาอย่างช้าๆราวกับ ตอบสนองต่อเสียงเรียกนั้น แต่หันมาได้เพียงครึ่งหน้า ก็หันกลับไป น้องคิดในใจว่า เอ้า แล้วทำไมพี่ฝนถึงไม่ตอบกลับมา ในที่สุด น้องก็วิ่งลงไปดู และจับแขนพี่ฝน พี่ฝนเป็นอะไรมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ดึกๆดื่นๆพี่ฝนตอบกลับมาว่า พี่หนีแฟนพี่มา น้องคุยกับพี่ฝนที่หน้าบ้านหลังนั้นอยู่พักหนึ่ง สืบความได้ว่า พี่ฝนหนีแฟนมา เนื่องจาก ถูกแฟนจับได้ว่า ตัวพี่ฝนเองนั้น แอบคุยอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง จึงเกิดการทะเลาะกันขึ้น จึงวิ่งหนีออกมา แล้วทำไมพี่ฝน ไม่ให้พ่อกับแม่ลงมาเปิดประตูให้ล่ะ ไม่ได้ เรียกไม่ได้ เดี๋ยวพ่อกับแม่ ว่าเอา เอ้า แล้วแฟนพี่อ่ะมันอยู่ตรงไหน แฟนพี่อ่ะ มันต้องตามมาแน่ๆ พี่จะหนีไปไหนได้ มันมีปืน แถมมันเอามีดมาด้วย พี่เข้าไปไม่ได้หรอก ถ้างั้นน่ะ พี่มานี่เลย มาหลบกับหนู แฟนพี่อ่ะมันไม่รู้หรอกว่าหนูอ่ะกลับมาอยู่บ้านแล้ว พี่เข้าไปได้เหรอ ถ้าพี่เข้าไป มันอาจจะทำให้ชีวิตทุกคนเปลี่ยนนะ น้องไม่ทันเอะใจในความหมายแฝงนั้น จึงตอบไปว่า ได้สิพี่มันไม่รู้หรอกว่าพี่อยู่ที่นี่ พ่อแม่หนูก็หลับกันหมดแล้ว พูดจบ น้องก็รีบดึงแขนพี่ฝนเข้าไปในบ้านตัวเองทันที น้องพาพี่ฝนเข้าไปนั่งตรงปลายเตียง ในห้องที่มืดสนิท มีเพียงแสงจากด้านนอกหน้าต่าง ส่องผ่านเข้ามาบ้าง น้องไม่ได้เปิดไฟในห้อง เนื่องจากเกรงว่า แฟนพี่ฝนจะสังเกตเห็น ส่วนน้องก็ไม่วายที่จะไปเกาะที่ขอบหน้าต่าง เพื่อสังเกตการว่า แฟนของพี่ฝนจะตามมาหรือไม่ ไม่ทันไร เสียงรถมอเตอร์ไซค์ก็ดังขึ้นมาแต่ไกล แฟนของพี่ฝน ลงมาจากรถ ยืนอยู่หน้าบ้าน และตะโกนเสียงดังขึ้นว่า อีฝน มึงออกมาคุยกับกูเลย สักพัก พ่อกับแม่ของพี่ฝนก็เปิดประตูออกมาดู มาทำอะไร นางฝนน่ะมันไม่ได้อยู่ที่นี่ พ่อรู้ไหม ว่าลูกของพ่อ มันทำอะไรให้ผมบ้าง มันน่ะมีชู้ มันสวมเขาให้ผม น้องเองแอบฟังไปสักพัก ทางนั้นก็ดูท่าทีว่าจะไม่จบลงกันง่ายๆ ทั้งด่าสาดเสียเทเสียใส่กัน ด้วยอารมณ์รุนแรง อยู่ที่หน้าบ้านหลังนั้น เสียงของพี่ฝนก็ร้องไห้ สะอึกสะอื้นเบาๆมาจากปลายเตียงไม่ยอมหยุด อีฝน มึงจะลงมาไหม ถ้ามึงไม่ลงมางั้นกูจะยิงพ่อมึง แฟนของพี่ฝนชักปืนออกจากที่เหน็บไว้ใต้เสื้อ ทำท่าทางขู่ จ่อปืนไปทางพ่อของพี่ฝน ทันใดนั้นก็มีผู้หญิงผมยาวคนหนึ่ง วิ่งแทรกออกมาจากประตูบ้านพี่ฝน แล้วผลักปืนขึ้นฟ้า เสียงปืนดังลั่น ดูเหมือนเหตุการณ์ดังกล่าวจะยิ่งทำให้แฟนของพี่ฝนฉุนขาด จึงเล็งและยิงไปที่ผู้หญิงคนนั้นหนึ่งนัด จนล้มลง เผยให้เห็นหน้าตาชัดๆเป็นครั้งแรก และผู้หญิงคนนั้น กลับกลายเป็นพี่ฝนซะอีก ทันใดนั้น ปากกระบอกปืน ก็เลื่อนไปจ่อที่พ่อของพี่ฝน ล้มไปอีกคน แม่ของพี่ฝนที่ทำท่าจะวิ่งหนี ก็โดนไปอีกหนึ่งนัด จนล้มลงไปกองไม่ห่างออกไป น้องอึ้ง และสับสน กับภาพที่เห็น นี่เป็นเรื่องจริงเหรอ ถ้าคนที่ล้มลงไป ไม่เป็นพี่ฝน แล้วคนที่นั่งร้องไห้สะอื้น อยู่ตรงปลายเตียง คือใคร น้องนั่งตัวสั่น และอดคิดไม่ได้ว่า ตนเอง ได้ยื่นมือเข้าไปรู้ ในเรื่องที่ไม่ควรรู้ ได้เข้าไปเห็น ในเรื่องที่ไม่ควรเห็นเสียแล้ว แฟนของพี่ฝน เดินกลับไปที่รถมอเตอร์ไซค์ และยัดปากกระบอกปืน เข้าไปในปากของตัวเอง ปิดฉากชีวิตตนเอง ตามไปอีกราย ใครบางคน ที่ปลายเตียง ใบหน้าใต้ผมดำยาว ที่เผยใบหน้าออกมาเพียงครึ่งนั้น ก็ไม่ได้ร้องไห้ หรือแสดงความเสียใจออกมา เหมือนเมื่อสักครู่แล้ว และนั่น เป็นภาพสุดท้าย ที่น้องเห็น ก่อนที่สติจะดับ และวูบลงไป พอได้สติตื่นมาอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความรู้สึกที่เจ็บปวดไปทั้งตัว ดูเหมือนว่า ตัวน้องเองนั้น จะอยู่ในโรงพยาบาล พร้อมกับคุณแม่ ที่อยู่ข้างๆ แม่จึงถามขึ้นว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะฝน น้องพยายามเล่าเรื่อง ที่พบเจอเมื่อคืน แต่คำพูดของแม่ มันทำให้น้องขนลุก และอยากหลับไปอีกครั้งหนึ่ง น้อง น้องฟังแม่นะลูก พี่ฝนน่ะ เขาตายไปตั้ง2 เดือนกว่าแล้ว ทั้งพ่อ แม่ แล้วก็แฟนของฝนนั่นแหละ ตายกันไปหมดแล้ว หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด จึงพอสรุปได้ว่า สิ่งที่น้องเห็นนั้น เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เมื่อประมาณ2 เดือนก่อนหน้านั้น ที่เป็นสาเหตุ ให้บ้านฝั่งตรงข้าม ตายกันยกครัว เรื่องราวนี้ ไม่เคยมีใครพูดให้น้องได้ยิน เนื่องจากน้อง ไม่ค่อยได้กลับบ้าน ทางคุณแม่เอง ก็ไม่คิดจะเล่าให้ฟัง เพราะเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัว และสะเทือนขวัญมากๆบ้านหลังที่ว่ามันถูกทุบทิ้งเป็นหินเป็นปูนไปหมดแล้วนะ แม่เล่าให้ฟังอีก น้องแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เพราะจำได้ว่าคืนนั้น บ้านหลังดังกล่าว ก็ยังอยู่ในสภาพดี ทุกอย่างดูเป็นปกติ และเหตุการณ์ที่ทำให้น้อง ต้องเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลนั้น ก็คือ น้องร่วงลงมา จากชั้น2แต่ก็ยังโชคดี ที่ไม่ถึงแก่ชีวิต ในภายหลัง น้องและครอบครัว ต้องทำบุญบ้านกันยกใหญ่ มาคิดย้อนดู สิ่งที่เกิดขึ้น การที่น้อง พาพี่ฝนเข้ามาหลบในบ้าน ก็เหมือน กับการเชิญผี เข้ามาในบ้านนั่นเอง และยังเข้าไปยุ่งเกี่ยว กับบ่วงกรรม ที่พวกเขา จำเป็นต้องชดใช้กรรม จากการฆาตกรรม ที่ตรงนั้น ซ้ำไป ซ้ำมา ซึ่งผลจากการกระทำของน้อง เป็นเหตุให้ วิถีของวิญญาณเหล่านั้นเปลี่ยนไป ปัจจุบันบ้านหลังนั้น ก็ยังคงเป็นซากปรักหักพัง จนมาถึงทุกวันนี้ และก็ยัง มีคนเล่าลือกันว่า ยังมีเหตุการณ์เหมือนกับในคืนนั้นเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ เรื่องราวทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังมาโดยตลอด ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน โชคดีร่ำรวยเงินทองทุกคน สวัสดีครับ